ธอลุกขึ้นเดินเข้าไปในบ้านผุพัง นิรันดร์รู้สึกไม่สบายใจ เขาถอยกลับไปยังป้าย แต่เมื่อเดินไปได้ไม่ไกล เขาก็เจอป้ายป่านั้นอีกครั้ง แปลกจัง ทำไมถึงกลับมาที่เดิม เขาเดินต่อไป แต่ยังเจอป้ายป่าอีก เกิดอะไรขึ้น วนไปวนมาหลายครั้ง นิรันดร์พบว่าเขาออกจากป่าไม่ได้ ทุกทิศทุกทางนำเขากลับมาที่ป้าย เมื่อแสงอรุณเริ่มส่องลอดผ่านใบไม้ นิรันดร์ได้ยินเสียงใครเรียกชื่อ นิรันดร์ นิรันดร์ เป็นเสียงยายแสง เขาเดินตามเสียงไปจนถึงขอบป่า ยายนั่งอยู่ข้างป้าย ดวงตาเครียดและเศร้าโศก ยายครับ ผมออกจากป่าไม่ได้ ยายแสงเงยหน้าขึ้นมอง ดวงตาของเธอมีน้ำตา หลานเข้าไปแล้วจริงๆ หรือ ใช่ครับ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในป่า ยายแสงสั่นศีรษะ นั่นคือแม่สิริ เธอเป็นคนเฝ้าป่านี้ คนเฝ้าเหรอครับ ใช่ เธอตายไป50 ปีแล้ว ยายอธิบายด้วยเสียงเศร้า ตอนนั้นเธอกำลังตั้งครรภ์ สามีไปทำงานต่างจังหวัด เธอคลอดลูกคนเดียวในป่าตรงนั้น แต่ลูกตาย เธอก็ตายตามด้วย นิรันดร์ฟังแล้วรู้สึกหดหู่ หลังจากนั้นใครเข้าไปในป่าก็จะไม่ออกมา เพราะแม่สิริเหงา เธอต้องการคนเป็นเพื่อน แล้วผมจะออกมาได้ไหมครับ ยายแสงเงียบไปครู่หนึ่ง มีทางหนึ่ง แต่หลานต้องทำอะไรสักอย่างให้เธอ ทำอะไรครับ ไปหาเธอ คุยกับเธอ ฟังเรื่องราวของเธอ แล้วช่วยทำให้เธอปล่อยวาง นิรันดร์รู้สึกกลัวแต่ก็กลับเข้าไปในป่า ไปหาแม่สิริที่บ้านผุพัง เธอยังนั่งอยู่ที่เดิม คุณแม่สิริ เขาเอ่ยเสียงอ่อนโยน ผมมาคุยกับคุณครับ แม่สิริเงยหน้าขึ้น ดวงตาโหวงลึก ในนั้นมีน้ำตาไหล